นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2026 ก็คือราศีมังกรค่ะ อาจารย์ขาราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคะในปีใหม่นี้
โอ้ราศีมังกรเนี่ย
ค่ะ
ถูกกดดันเยอะนะ
ค่ะอาจารย์
ในเรื่องของ ภาพรวมของคนราศีมังกรเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งเรื่องของ สุขภาพก็กดดัน
ค่ะ
นะครับ มีทั้งเรื่องของ ครอบครัวก็กดดัน
ค่ะ
นะครับเรื่องของงานใหม่ๆบริวารใหม่ๆหรือลูกหลานก็กดดัน
ค่ะ
นะ ดังนั้นแปลว่าคนราศีแล้วก็ยังถูกศัตรูรุมเร้าอีกด้วย
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ความสำเร็จความอยากสำเร็จเนี่ยมันล้วนแต่กดดันคนราศีมังกรหนักมากในช่วงนี้
อืมค่ะ
นะแต่ตัวคนราศีมังกรเองเนี่ยก็ ออกสังสรรค์เยอะในช่วงปีใหม่นี้คงได้ปาร์ตี้กันแทบทุกวันแหละ
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็อย่าได้ประมาทอะไรเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุนะครับสำหรับคนราศีมังกรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ เจ้าเรือนตัวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็
ดาวเสาร์ค่ะ
เจ้าเรือนตัวเองเนี่ย เล็งตัวเองอยู่นะครับเล็งตัวเองอยู่หมายความว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงปีใหม่ที่อยู่ในช่วงของการพิจารณาตัวเอง
อาค่ะ
มองตัวเองว่าจะต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนในเรื่องใด
ค่ะ
นะผมก็ขอยืนยันกับคนราศีมังกรแบบนี้ว่า ไม่มีช่วงเวลาไหนน่าจะพิจารณาตัวเองได้มากเท่ากับช่วง
อา
สิ้นปีนี้
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ในช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยคุณมีเวลาพิจารณาตัวเอง ถึงวันที่ 21 มกราคม
ค่ะอาจารย์
แล้วเดี๋ยวคนราศีมังกรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
อ๋อ
จะละทิ้งสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดพลาดได้
ค่ะ
นะครับ เพราะตัวเองเนี่ยจะเข้าสู่ในภาพของการเป็นนักสลัดทิ้ง
ค่ะ
หลังจากวันที่
อืม
21 มกราคม
ค่ะ
นะครับเขา ดังนั้นในช่วงเวลานี้ของคนราศีมังกร ท่านเอากระดาษมา checklist เลยครับ
อา
ว่ามีสิ่งใดที่ท่านคิดว่ามันไม่ทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองขึ้น หรือไปเอาข้อกดดันจากที่คนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ มา
ค่ะ
พิจารณาว่า อะไรคือหนทางแห่งความเสื่อมของท่าน
อ๋อ
อะไรคือหนทางแห่งความเจริญของตัวท่าน
อืม
แล้วเอามาเขียนสองข้าง ตัวไหนที่มันเป็นความเจริญของท่านท่านก็เอามาเป็นแผนปฏิบัติงานปีหน้า
อืม
อันไหนเป็นความเสื่อมของตัวท่านท่านก็เอามาเพื่อจะทำลายมันทิ้งซะ
ค่ะ
ในปีนี้
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้ตัวคนราศีมังกรเนี่ย เจริญรุ่งเรืองได้
อา
นะการดูดวงเนี่ยครับไม่ได้ดูเพื่อ ให้งมงายเราดู
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางนะ
พัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง นะครับถ้าดูดวงมาเพื่องมงายอันนี้ไม่ใช่ความตั้งใจรายการ
อาค่ะ
ความตั้งใจรายการเราอยากจะให้คนเนี่ยมองดูรายการเราฟังสิ่งที่รายการเราพูด
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนไปเป็นโอกาสของคุณในการพัฒนาตัวเองขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วทำให้เราอยู่จุดสูงสุดของคนราศีนั้น
อา
ไม่ใช่อยู่ต่ำสุดของดวงราศีนั้น
ค่ะ
นะครับ
นะคะนั่นก็คือ
นี่คือเรื่องของตัวเอง
เรื่องของตัวเองค่ะทีนี้มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะอาจารย์คะการเงินของคนราศีมังกรเนี่ยนะคะเป็นดาวพระราหูใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ตอนนี้ดาวพระราหูเนี่ยค่ะก็ยังอยู่ที่ราศีกุมค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนไปการเงินอาจารย์ผมมีบางอย่างที่จะบอกคนราศีมังกรครับ
อาๆ ค่ะค่ะ
วันที่17มกราคม
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องเริ่มตั้งแต่วันที่13มกราคมก่อน
ค่ะ
เริ่ม13มกราคมเนี่ย คนราศีมังกรเนี่ยจะมีโอกาสได้งานฟุก
อ๋อค่ะ
ๆนะครับได้งานฟุกๆงานเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยดับเครื่องชนเข้ามาเลย
อืม อืม
นะครับแปลว่ามันมาแบบ ปัจจุบันทันด่วนมาก
ค่ะ
แล้วเป็นงานที่เข้ามาโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะอาจารย์
โดยมี ผู้หญิงสูงศักดิ์หรือผู้ชายสูงส่งเนี่ยเอางานนี้เข้ามาให้
อ๋อ
นะผมก็จะบอกว่ารับไว้ก่อน
ดีไหมคะอาจารย์งานนี้
ต
มาในทิศทาง้ที่ดี
องถือว่าดี
ดี
ต้องถือว่าดี
ค่ะ
นะครับต้องถือว่าดี
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะทำให้เราเนี่ย พลิกผันอะไรได้หลายอย่าง
อ๋อ
นะครับพอวันที่16นะฮะ
ค่ะ
วันที่14ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะของคนราศีมังกร
ค่ะ
จะเข้ามาร่วมนะครับนั่นหมายความว่า
ค่ะ
เราจะเริ่มหาทางแก้มันได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ไอตอนที่เข้ามาวันที่13เนี่ยเรายังคิดไม่ออกเลยนะว่างานนี้จะทำเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับแต่พอวันที่14เนี่ย นะครับ มันจะแก้ได้แต่ว่าอย่าทำตัวเด็ก
อ๋อค่ะ
นะต้องอาศัยความเป็นคนตัวเล็ก
อืม
สอบถามนะครับ แล้วก็ต้องพูดว่าไงดี เข้าไปสอบถามเข้าไป พูดคุยไปหาข้อมูลนะแล้วคุณจะสามารถทำได้
ค่ะ อ๋อ
โอกาสที่มันจะทำให้เกิดลาภผลได้เนี่ย มันก็คือวันที่ 16 นะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
วันที่16เนี่ยดาวอังคารก็เข้ามา
เข้ามา
ทับลัคนาอีก
ใช่ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าคนราศีมังกรเนี่ย จะมี จะมีความเข้มแข็งของเครือญาติ
ค่ะ
นะแล้วก็ความเข้มแข็งของคนที่จะให้ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นงานที่รับมาวันที่13เนี่ยผมถึงบอกว่ามันจะสำเร็จไง
อา
เพราะว่าตัวช่วยมันมา
ค่ะ
นะครับท่านรับไว้ก่อนไม่ต้องกังวล
ค่ะ
นะครับแล้วพอวันที่17นะครับ วันที่17เนี่ย ดาวผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเข้ามาสนับสนุนอีกทีนึง
อา
นะดังนั้นตอนนี้ คนราศีมังกรน่ะน่าจะเป็นช่วงเดือนที่ดีมากในช่วงของ ครึ่งหลังของเดือนมีนา
อ๋อ
มกราคม
มกราค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มาดูซิว่าตัวช่วยของคนราศีมังกรมีอะไรบ้าง
ถือว่า ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่มีนะก็
ค่ะ
สู้ในตัวเองไปก่อนแล้วครับ นะครับ
<laughs> นะคะค่ะก็คนราศีมังกรนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะค่ะ
ครึ่งเดือนหลังนะ
ใน ครึ่งเดือนหลังนะคะก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะก็น้อมรับไว้นะคะค่ะแล้วก็ทีนี้พอจากตัวเองมาดูนิดหนึ่งว่าการ
ต้องพึ่งพามิตรสหายนะ
ค่ะค่ะ
นะก็ต้องบอกว่า งานที่จะสำเร็จได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราคบมิตรแบบไหนนะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในวงปาร์ตี้อยู่แล้วท่านก็คบคนเยอะอยู่แล้ว
ก็ใช่
ท่านก็ใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์แล้วถ้าเกิดคุณเจอเพื่อนที่เจ๋งนะแล้วกับความที่มีจิตใจแน่วแน่ในเรื่องของการที่จะพัฒนาตัวเอง
ใช่ ค่ะ
คุณจะรวย
โอ้
ครับ
ค่ะนะคะคนราศีมังกรนะคะอาจารย์ได้ให้แนวทางไว้แล้วนะคะ
ครับมาดูการเงิน
ทีนี้มาดูการเงินกันค่ะอาจารย์คะการเงินคนราศีมังกรดาวพระราหูเนาะปาพระราหูเนี่ยเป็นเกษตรด้วยค่ะอาจารย์ขา
ช่วงนี้คนราศีมังกรเนี่ยเรื่องการเงิน
ค่ะ
จะถือตัวว่ามีตังค์
อืมค่ะ
จะคิดว่าตัวเองใช้เงินทำอะไรก็ได้ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับคนราศีมังกรถ้าเกิดใครมีเงินเยอะ
ค่ะ
หรือมีเงินมากกว่าเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
อย่าได้ถือตัวเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะถ้าถือตัวเรื่องนี้เนี่ย สุดท้ายอ่ะตัวท่านจะไม่เหลือใคร
โอ้ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะราหูเนี่ยถึงแม้จะให้ผลทางที่ดีเป็นเกษตรแต่ว่า ยังไงก็เป็นราหู นะครับ
ค่ะ
ราหูค้นทรัพย์
เออใช่ค่ะ
นะ
ราหูคนค่ะใช่
เป็นเกษตรก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังติดคำว่าค้นทรัพย์
อืมค่ะ
ดังนั้นการถือดีว่าตัวเองมีเงินเยอะก็ทำให้ตัวเองจับจ่ายใช้สอยเยอะไปด้วย
ค่ะ
นะแต่ถ้าเรารู้จักประมาณตนในการใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่าให้ดาวมันมาครอบงำใช้สติครอบงำแทน
อืมค่ะ ค่ะ
ก็จะกลายเป็นได้ประโยชน์สองทาง
ค่ะ
ทางที่หนึ่งคือ เรามีเงินเยอะรักษาทรัพย์ได้
ค่ะ
เพราะมีสติ
อืม
อันที่สองเรามีเงินเยอะรักษามิตรได้
ค่ะ
เพราะมีสติ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ให้เงิน นะครับเป็นโมหะจริตนำตัวคุณ คุณอาจจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งมิตร
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ดาวพระราหูเนี่ยจะอยู่อีกนานแค่ไหนคะอาจารย์ที่เขาต้องระวังใน
โอ้ อยู่ข้ามปี
ข้ามปีค่ะ
แต่ว่าเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยดาวราหูเนี่ย อยู่
ค่ะ
นะครับเพราะมันติดพิษเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินการทองเนี่ยของคนราศีมังกรเงินที่ผิดกฎหมายอาจจะโดนฟ้องโดนคดีได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะนะคะ
นะครับ ก็ยังต้องระมัดระวังไปอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะนะคะ
นะครับ เดี๋ยวพอ สัก กลางเดือนนี้นะฮะสักกลางเดือนนี้เดี๋ยวผมดูที่เดือนอะไร
ค่ะ
สักประมาณสักวันที่26นะครับ
ค่ะค่ะ
คนราศีมังกรเนี่ยจะแข็งแกร่งเรื่องการเงินจริง
อ่า
นะเพราะได้วรคนวัน
ค่ะ
นะครับต้องรอตอนนั้นณตอนนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจเรื่องเงินตัวเองเกินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมห่วงแค่เรื่องเดียวผมห่วงแค่ว่า ถ้าเราถือตัวว่าเรามีเงินเยอะ
มันจะเหลิง
มันจะเหลิงแล้วมันจะทำให้เสียทำให้คนเนี่ย
ค่ะ
คบเราที่เงิน
ค่ะ
ไม่คบเราที่เป็นคน
อืม
ผมห่วงแค่นี้
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะข้อเตือนของอาจารย์เลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินนะคะค่ะก็
แล้วก็พอวันที่ ตลอดทั้งเดือนจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับตลอดทั้งเดือนจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ นะคะก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะเพราะอาจารย์ได้ให้รายละเอียดไว้แล้วนะคะว่าการเงินเนี่ยควรต้องระวังอย่างไรนะคะทีนี้พอจากการเงินค่ะอาจารย์คะเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะคะคนราศีมังกรนะคะ กรรมะของการงานของคนราศีมังกรนะคะดาวศุกร์ค่ะ
ครับ
ดาวศุกร์นะคะ เป็นกรรมะเป็นเรื่องของการงานนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะอาจารย์คะดาวศุกร์เนี่ยค่ะจรอยู่ที่ราศี ธนู ถือว่าเป็นวินาศของคนราศีมังกรแต่มันร่วมดาวอังคารร่วมดาวอาทิตย์ร่วมดาวพุธถามว่าการงานของคนราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้ส่งผลอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
คือมันเป็นงานตอนนี้คนราศีมังกร
ค่ะ
คิดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะได้งานก็งานชิ้นนี้แหละ
ค่ะ
ไปทำให้ตัวเองเนี่ย บรรลุเป้าหมายในชีวิต
ค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังคิดแบบนั้น
ค่ะ
นะครับ พอช่วงเวลาที่กำลังคิดแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่า มันอยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลังคิดว่าตัวเองจะเป็นเศรษฐี
ค่ะอาจารย์
นะอาจารย์
ค่ะ
นะครับกำลังอยู่ในช่วงที่ตัวเองกำลังคิดว่าเป็นเศรษฐี
อ๋อค่ะ
นะครับสิ่งที่จะทำให้เขาสำเร็จได้ในเรื่องการงานนะครับ
ค่ะ
ต้องให้เกียรติผู้อื่น
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่า งานเนี่ยมันเป็นงานลับๆได้ไม่ได้ไม่รู้
อืม ค่ะ
นะครับคาดว่าได้นะ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาทับรักแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่า เข้ามาแบบลับ
อืม
ๆดังนั้นก็แปลว่าได้มาจาก connection ที่เราอะ ไปสัมพันธ์กับผู้อื่นเยอะมากในช่วงนี้
อ๋อค่ะ
ถ้าเราทำตัวไม่
ไม่
ใหญ่
เอาไม่ใหญ่
ไม่โอ
ค่ะ
เรามีโอกาสสำเร็จ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นต้องทำตัวให้เล็กไว้
อ๋อ
แล้วก็ต้องระมัดระวังคำพูดที่ดี
ค่ะ
ปากอาจจะพาให้เรื่องมาสู่ตัวได้นะครับในเรื่องการงานนะ
ค่ะค่ะแล้วมันมีดาวคู่สมควรอยู่นะคะอาจารย์16เนี่ย
ครับ
ส่งเสริมสนับสนุนด้วยไหมคะ
ส่งเสริมอยู่แล้วครับ
ส่งเสริมอยู่แล้ว
แต่ผมถึงบอกไงว่า เนื่องจากว่ามันเป็นจุลจักรไง
อ๋อค่ะ
จึงให้ทำตัวให้เล็ก
อ๋อ ค่ะ
คือดาวส่งเสริมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะโอได้
นะคะ อืม
เพราะ ดาวโอในตำแหน่งนี้ดังนั้นถ้าเกิดเราทำตัวเล็กนะครับให้เกียรติผู้อื่นจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ ได้ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ
การ
การงานนะคะก็ถือว่า ดีนะคะหากการงานมาดีเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของคู่ครองกันบ้าง คู่ครองของคนราศีมังกรเนี่ยนะคะดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์เนี่ยนะคะอาจารย์ขาเดินเร็วเดิน2 วันครึ่งต่อหนึ่งราศีคู่ครองส่งผลยังไงบ้างคะ
คือเรื่องของดาวคู่เนี่ยตอนนี้นะครับ
ค่ะ
คู่เป็นเหมือนเพื่อน
อ่าค่ะ
นะครับตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าเรื่องของคู่เนี่ยจะเริ่มดีขึ้น
อืม
นะครับ นะจะช่วยเหลือประคับประคองเราได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เดือนมกราคมทั้งเดือนเลยจนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ดี
ท่านกับคู่อยู่ด้วยกันตลอด
โอ้ค่ะ
ผมต้องถือว่าเป็นช่วงดีเป็นช่วงดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของคู่เนี่ยถ้า วันที่ดีนะครับก็จะมีวันที่
ค่ะ ค่ะ
2นะครับวันที่7
ค่ะ
วันที่11
ค่ะ
นะครับ วันที่
ค่ะ
14วันที่17วันที่ 19วันที่21
อ๋อค่ะ
23 26นะครับ แล้วก็วันที่30นะ
ค่ะ
ตามวันต่างๆที่พูดเนี่ยเป็นวันที่คู่ให้คุณ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะในค่ะก็คนราศีมังกรนะคะวันดังกล่าวนี้นะคะก็ถือว่ามีความสุขนะ
ฟัง ไม่ทันไปดูย้อนหลังเอา
ค่ะนะคะ
นะฮะครับ
ค่ะเนาะอาจารย์ขาสำหรับเรื่องคู่เนี่ยมีต้องระวังเรื่องอะไรไหมคะ
ต้องระวังวันที่18ที่ไหน
ค่ะ
วันที่18เนี่ยคู่อาจจะนำความเสียหายมาให้
อ๋อเรื่องใดคะอาจารย์ค่ะ
ก็ น่าจะเป็นเรื่องของหายโดนขโมยลักไปอะไรอย่างนี้นะ
อืม
หรือ ไปเอาของคนอื่นมาทำให้เราต้องชดใช้
อ๋อค่ะ
ครับ นะวันที่ดีงามที่สุดของคนราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องคู่เนี่ยคือวันที่3 มกราคม
ค่ะ
นะคุณอาจจะได้ของขวัญปีใหม่ดีๆ
อ่า
นะแต่ก็ต้องวางแผนหน่อยนะ
เร็วๆนี้นะคะ
ต้องเด็ดขาดต้องเด็ดขาดนะครับ
ค่ะนะคะ
อยากให้คู่ทำอะไรให้ต้องบอกเลย
อืมค่ะ
เผด็จศึกนะ
ค่ะนะคะคนราศีมังกรนี่เดือนมกราคมนี้ก็มีทั้งเรื่องที่ดีเข้ามานะคะมีทั้งเรื่องที่ต้องระวังบ้างนะคะก็ถือว่า ผ่านได้นะคะค่ะ
ส่วนคนโสด
อ๋อคนโสดเป็นยังไงคะ
คนโสดเนี่ยราศีมังกร ก็กำลังใจแฟน
ค่ะอาจารย์
หลังจากวันที่5ไปเนี่ยคุณก็จะได้เจอแล้ว
ค่ะ
นะครับ
จะมาในรูปแบบไหนคะอาจารย์
ไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวจันทร์เป็นเดือนของ
นะคะ อ๋อ
ราศีมังกร
ค่ะก็ต้องระวังกันหน่อยนะ
ระวังกันหน่อย
ระวังนะคะก็คนราศีมังกรครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองการงานการเงินแล้วก็คู่ครองนะคะรวมทั้งคนโสดด้วยนะคะ ถ้า คนราศีมังกรนะคะมีคำถามนะคะพิมพ์คำถามไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวทีมงานนะคะจะรวบรวมคำถามแล้วก็ให้อาจารย์ตอบทางไลฟ์สดเลยค่ะแล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นให้กับรายการด้วยนะคะเพื่อเราจะได้อยู่ด้วยกันกันนานๆเลยนะคะค่ะนี่ก็คือคนราศีมังกรค่ะ